สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ VI สายดำ
VI สายดำ
รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกการลงทุนแบบเน้นคุณค่าค่ะ แน่นอนนะคะอยู่กับจ๋าค่ะ สุภวรรณวราพรพร้อมด้วยคุณอุ้ยวรุษมหาวณิชวงศ์ค่ะ คุณอุ้ยคะ
ครับ
วันนี้ต้องบอกว่าแขกรับเชิญเราพิเศษจริง ๆ เลย เพราะว่าถือว่าเป็นปีเตอร์ลินช์เมืองไทยก็ว่าได้
พิเศษมาก ถูกต้อง แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องปีเตอร์ลินช์ด้วย ครับ
พูดอย่างนี้อยากจะเจอแล้วล่ะค่ะ
ครับผมก็ต้องพาท่านผู้ชมไปพบกับคุณอนุรักษ์บุญแสวงหรือพี่ Jo ลูกอีสานครับ สวัสดีครับพี่ Jo
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
พบกับพี่อนุรักษ์บุญแสวง หรือพี่ Jo ลูกอีสานกันอีกครั้งนะครับ วันนี้พี่ Jo จะมาถอดรหัสแนวคิดของการลงทุน ของผู้จัดการกองทุนระดับตำนานปีเตอร์ลินช์ที่สามารถสร้างผลตอบแทนต่อปีได้เกินกว่า 20%เลยทีเดียวครับ
ก่อนอื่นคงต้องถามพี่ Jo ก่อนนะคะว่า
ครับ
จริงๆแล้วปีเตอร์ลินช์ถือว่าเป็นนักลงทุนในตำนาน แต่จุดเด่นของปีเตอร์ลินช์นี่คืออะไรอะคะพี่ Jo
คือในโลกการลงทุนนะฮะก็มีเขาเรียกว่านักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมีอยู่ไม่กี่คนนะฮะ
ค่ะ
คนหนึ่งที่เรารู้จักดีก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คนต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นปีเตอร์ลินช์นะฮะ
ครับ
เพราะว่าปีเตอร์ลินช์ทำผลงานการลงทุนไว้ดีมากนะฮะ เขาเป็นผู้จัดการกองทุน Fidelity Magellan
ค่ะ
นะที่อเมริกานะครับ กองทุนเนี่ย ทำผลตอบแทนทบต้นได้ประมาณ 29.2% ติดต่อกัน 13 ปี
ค่ะ
ถ้าเทียบกับบัฟเฟตต์แล้วใครที่ได้ผลตอบแทนมากกว่ากันฮะ
คือจริงๆ ถ้าดูตัวเลข วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยทำได้ประมาณ 20% ต่อปี แต่นั่น วอร์เรนทำได้ประมาณ 50 ปี 50 กว่าปีติดต่อกันนะฮะ
ครับ
แต่ของปีเตอร์ลินช์ประมาณ 13 ปีเท่านั้นนะฮะ
อืมก็คือระยะเวลาสั้นกว่า
ใช่
ครับแล้วแนวความคิดอะไรของปีเตอร์ลินช์เกี่ยวกับการลงทุนที่เรียกได้ว่าแบบโดดเด่นจับใจ
ก็ คือ จุดเด่นของปีเตอร์ลินช์เข้าใจว่านะฮะ เขาจะติดตามหุ้นค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะฮะ ตอนก่อนที่เขาจะเกษียณเนี่ยเขาถือหุ้นประมาณ 1,400 ตัว
อืม
นะฮะ นั่นเท่ากับว่า เขาต้องศึกษาหุ้น
ครับ
หลายหลายแบบ
ครับ
นะฮะ ศึกษาหลายๆตัวเงี้ยมันก็มีโอกาสที่เขาจะเจอหุ้นที่มันดี
ครับ
นะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นฮะปีเตอร์ลินช์เขาเขียนหนังสือ
ครับ
ที่โด่งดังมากๆนะฮะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น หนังสือหุ้นที่ขายได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์
ครับ คือชื่อหนังสืออะไรฮะ
นะจนถึงวันนี้นะก็คือOne Up on Wall Street
อ๋อครับ
ครับผม
ก็เป็นหนังสือที่นักลงทุนที่ลงทุนแนว VI
นักลงทุนทั่วโลกจะรู้จักกันดี
ค่ะ
นะฮะในหนังสือเนี่ยเขาก็จะสอนหลักการที่โด่งดังของปีเตอร์ลินช์ก็คือเขาบอกว่า
อืมครับ
เรานะครับนักลงทุนรายย่อยเนี่ย สามารถเอาชนะกูรูตลาดหุ้น
อืม
อืม
นะเอาชนะนักวิเคราะห์ได้
ครับ
นะครับ โดยใช้สิ่งที่เราได้เปรียบนะฮะสิ่งที่ใกล้ตัวเรานะ
ฮะ
สิ่งที่เราสังเกตนะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างนะฮะสมมติว่า อย่างเราอยู่ในกรุงเทพใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ
ฝนตกเนี่ยรถติดเยอะแยะมากมายนี่คือวิกฤตเป็นวิกฤตนะฮะ
อืม
ฮะ
แต่บางครั้งในวิกฤตอ่ะมันก็มีโอกาสใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฮะ
สมมุติถ้าเกิดรถติดเนี่ยอะไรที่ได้รับประโยชน์บ้างใช่ไหมฮะ
อืม
แน่นอนครับบริษัทที่ทำทางด่วนนะฮะ
ค่ะ
บริษัทที่ทำคอนโดนะฮะบริษัทที่ทำรถไฟฟ้านะฮะ
ค่ะ
เรานั่งรถไฟฟ้าเราสังเกตไหมฮะว่าผู้คนสมัยนี้หนุ่มๆสาวๆ
ครับ
ฮะ นั่ง ทำอะไรฮะใช้สมาร์ทโฟนนะฮะ
อืม
ถูกต้อง
เนี่ย เราสามารถสังเกตได้ว่าเอ๊ะ รอบๆตัวเราเนี่ยมันจะมีธุรกิจที่น่าสนใจเสมอ
อืม
แล้วเราสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเราเองนะฮะไม่ต้องรอให้นักวิเคราะห์มาบอกเรา
ครับอย่างนี้คล้ายๆกับว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็วันๆนั่งรถเบนซ์รถอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นั่งรถไฟฟ้าก็ไม่เห็นว่าคนเขาเล่นสมาร์ทโฟนกันอะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ
นะครับ ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อ
แล้วก็ เขายังแนะนำอีกว่า บางครั้งนะฮะสิ่งที่เราได้เปรียบเนี่ย อาจจะเป็นอาชีพของเราใช่ไหมฮะอาชีพที่เราทำแน่นอนว่าเราย่อมรู้ดีว่าในอุตสาหกรรมเนี้ยในธุรกิจเนี้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างสมมุติถ้าเราเป็นพ่อค้าขายเหล็ก
ครับ ครับ
อืม
ฮะ
เราก็ย่อมรู้ว่าเอ๊ะช่วงนี้ลูกค้าซื้อสินค้าเยอะ
ฮะ
มากน้อยราคาวัตถุดิบเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม
เราเป็นคุณหมอเราก็รู้ว่าเอ๊ะ ช่วงนี้คนไข้เยอะหรือเปล่านะครับถ้าเยอะก็ธุรกิจก็น่าจะดีนะครับ
ครับ อืม
อย่างสมมติเราปรับค่าหมอค่ายาใช่ไหมฮะส่วนเนี้ยมันจะทำให้กำไรโตค่อนข้างเยอะนะ
อืม
คนที่อยู่ใน ทำอยู่ทุกวันก็จะรู้
คือปีเตอร์ลินช์บอกว่าอย่างนี้นี่คือมีค่ายิ่งกว่าแบบข้อมูลจากแหล่งข้อมูลลึกลับอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเพราะว่าข้อมูลจากนักวิเคราะห์สุดท้ายเนี่ยมันจะมาทีหลังนะฮะ
ฮะ
อืม
แต่เราสัมผัสได้ก่อน
ค่ะ
นี่คือข้อได้เปรียบของรายย่อย
ครับ ฮะ
นะครับ
ครับทีนี้แนวความคิดของปีเตอร์ลินช์อันหนึ่งที่ดังมากเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเวลาเนี่ยเป็นเพื่อนกับธุรกิจที่ดีแต่ว่าเป็นศัตรูกับธุรกิจที่พื้นๆอย่างเงี้ยมันหมายความว่าอะไรอะฮะ
อันนี้ก็อธิบายนิดนึงนะฮะว่าสมมุตินะครับ
อืม
เราถือธุรกิจที่ดี
ฮะ
นะครับ แน่นอนว่าธุรกิจที่ดีเนี่ยก็คือธุรกิจที่ทำกำไรได้เพิ่มต่อเนื่องทุกๆปีใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดเราซื้อหุ้น ซื้อกิจการเหล่านี้จะเกิดอะไรขึ้นฮะนั่นเท่ากับว่า ทุกๆปีเนี่ย ราคาหุ้นมันจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าธุรกิจทำ
ครับ
ผลกำไรได้มากขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ อย่างนี้ขึ้นแล้วเราต้องขายไหมฮะ
ยิ่งถือนาน ก็ถ้ามันยังโตต่อเนื่องเราก็อาจจะไม่ต้องขายนะฮะ
อืมค่ะ
อืม
สมมุติเราถือธุรกิจอย่างเงี้ยไปนานๆเงี้ยโหรวยเลยฮะนะ
อืม
ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดเราไปซื้อธุรกิจที่มัน มันแย่นะมันมีแนวโน้ม อาจจะไม่เติบโตหรือว่าแย่ลงเงี้ย
ครับ
ยิ่งถือยิ่งถือเราก็ขาดทุนใช่ไหมฮะ
อืม
และบางครั้งเนี่ยบางธุรกิจ การลงทุนบางอย่างเนี่ยเราถือนานไม่ได้นะครับเพราะว่า มันมีวันหมดอายุนะ
ครับ
อย่างตราสารอนุพันธ์นะครับทั้งหลายแหละนะครับ
ฮะ ครับ
มันมีวันหมดอายุถ้าเกิด เราต้องไปขายตอนที่ราคามันตกต่ำอย่างเงี้ยเราจะเสียหายหนักนะครับ
ฮะ อืมครับอย่างนี้มีนักลงทุนหลายคนเขาบอกว่าเนี่ยซื้อหุ้นมาละขึ้นมาละเท่าหนึ่ง
อืม
ต้องรีบขายละ พอขายไปปุ๊บหุ้น โอ้ยพุ่งไปอีกกลายเป็นขายหมู
คือจริงๆมันไม่ได้มีกฎข้อไหนนะฮะที่บอกว่าเฮ้ย ราคาหุ้นมันจะขึ้นมา1เท่า
ครับ
แล้วเราต้องขายมันไม่มีนะฮะ
ฮะ
มันอาจจะขึ้น2เท่า3เท่าหรือขึ้นไป10
ครับ
20เท่า 30เท่าก็มีนะครับ
ฮะ ครับ
ดังนั้นขอให้เรา ดูพื้นฐานของกิจการว่ามันยังดีอยู่หรือเปล่า
ครับ
ถ้ามันยังดีกำไรมันเติบโต
ครับ
โอกาสที่เราจะขายมันก็น้อยก็แทบไม่มี
ครับ อืม
นะครับ
แล้วนอกจากหุ้นเนี่ยปีเตอร์ลินช์เขาแนะนำให้ลงทุนอย่างอื่นไหมฮะพันธบัตรบอนด์หรือทองคำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เท่าที่เคยอ่านนี่เข้าใจว่าเขาแนะนำให้ลงทุนในหุ้นเป็นหลักนะฮะ เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าจากการศึกษาเนี่ยย้อนหลังหลายๆปีอย่างที่อเมริกาก็เป็น100
ครับ
ปีเมืองไทยก็น่าตั้งแต่ก่อตั้งตลาดหุ้นในปี
ครับ
2518เนี่ยก็ประมาณสัก 37-38 ปีนะฮะเขาพบว่าผลตอบแทนการลงทุนในหุ้นเนี่ย
ครับ
สูงที่สุดนะครับ
ครับ
น่าจะประมาณ 10% ต่อปีนะครับเปรียบเทียบกับพันธบัตรเนี่ยเข้าใจว่าประมาณ พันธบัตรเนี่ย 4-5% ต่อปีนะ
อืมครับ
เงินฝากนี่อาจจะ 3-4 นะครับแล้วก็ทองนี่อาจจะน้อยนิดนึงประมาณสัก 2-3% แค่นั้นเองนะฮะ
อ๋อฮะ
ดังนั้นมันชัดเจนนะฮะว่าแน่นอนครับสุดท้ายระยะยาวเนี่ย หุ้นจะให้ผลตอบแทนมากที่สุด
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าระยะสั้นมันอาจจะมีความผันผวนบ้างนะครับ
อืม
หน้าที่ของเราก็คือเลือกธุรกิจที่ดี
อืม
นะครับ
อืมเป็นไงครับคุณจ๋าแน่นไหมฮะ
แหม แน่นมากนะคะ ต้องบอกว่าแค่เบรกแรกก็สนุกสนานแล้วนะคะ
ครับ
มีสาระในเรื่องของตำนานการลงทุนอย่างปีเตอร์ลิชนะคะ ช่วงหน้านะคะ VI สายดำจะกลับมาเจาะลึกการลงทุนสไตล์ปีเตอร์ลิชนะคะ ที่บอกว่าเลือกเล่นหุ้น 6 กลุ่ม 6 ตัวเป็นยังไง ติดตามพร้อมกันช่วงหน้า VI สายดำค่ะ
จุดเด่นของปีเตอร์ลินช์ก็คือ เป็นคนที่ศึกษาและติดตามหุ้นจำนวนมาก และจากที่เขาศึกษาหุ้นจำนวนมากนี่เอง จึงเป็นโอกาสให้เจอหุ้นที่ดีหลายตัวเช่นกันครับ
กลับเข้ามาช่วงที่ 2 VI สายดำนะคะ แน่นอนค่ะ เรายังคงอยู่กับพี่ Jo ลูกอีสานนะคะ ที่ถือว่าเป็นปีเตอร์ลินช์เมืองไทยก็ว่าได้นะคะ คงต้องถามพี่โตกันต่อนะคะ ว่าจริงๆแล้วสไตล์การลงทุน นิยามความหมายของการลงทุนแบบปีเตอร์ลินช์เนี่ยหลักๆจะมีอยู่ 6 ข้อใช่ไหมคะ จะมีเลือกเล่นแบบ 6 ประเภท ต้องให้พี่ Jo ช่วยเล่าก่อนว่ามีประเภทหุ้นอะไรบ้าง
ครับ แนวคิดที่โด่งดัง มากๆของปีเตอร์ลินช์นะฮะเขาแบ่งหุ้นออกเป็น
ค่ะ
6 ประเภท
อืม
นะครับ ก็ อันแรกก็คือหุ้นที่อุ้ยอ้าย
ครับ
อืม
อุ้ยอ้ายก็คือหุ้นที่มีการเติบโตของผลกำไร 2-4% ต่อปี
ค่ะ
นะครับ หุ้นอุ้ยอ้ายเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับปีเตอร์ลินช์เขาจะหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่า
อืม
หมายความว่าไงฮะถ้ากำไรมันไม่โตราคาหุ้นก็ไม่ไปใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
ครับ
เขาก็เลยหลีกเลี่ยงหุ้นกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
แต่ข้อดีของกลุ่มนี้ก็คือ เขาไม่มีโครงการที่จะขยายงานดังนั้นเขาจะจ่ายปันผลค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
ก็จะเป็นบริษัทในกลุ่มสาธารณูปโภคนะครับหุ้นที่จ่ายปันผลสูงๆนะครับเพราะว่าไม่มีโครงการที่จะขยายนะ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเราจะซื้อบอลหรือซื้อพันธบัตรอะไรอย่างเงี้ยเรามาซื้อหุ้นอุ้ยอ้ายอย่างเงี้ยจะดีกว่าไหมฮะ
ครับ ก็เป็นไปได้นะครับถ้าก็ลองเปรียบเทียบ ผลตอบแทนนะฮะ
ครับ
ว่า dividend yield ที่ได้เนี่ยมากกว่าดอกเบี้ยจากบอนด์หรือเปล่า
อืม
นะครับถ้าได้ก็น่าสนใจ
ก็คือเหมือนเป็นหุ้นพันธบัตรอะไรอย่างนั้นไป
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
อันที่สองนะครับก็จะเป็นหุ้นแข็งแกร่ง
ค่ะ
หุ้นแข็งแกร่งเนี่ยเป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่หน่อย
อืม
นะครับ แล้วก็ทำธุรกิจที่อาจจะไม่ผันผวนมากนะครับ
อืม
กำไรอาจจะเติบโตสักปีประมาณ 10% นะ
ค่ะ
ครับ
ครับ ปีเตอร์ลินช์เขาบอก ไว้เลยว่าหุ้นกลุ่มนี้เขาจะซื้อก็ต่อเมื่อ เขาเริ่มไม่มั่นใจว่าเศรษฐกิจจะดีอยู่หรือเปล่าอาจจะเกิดวิกฤตเนี่ยเขาอาจจะซื้อหุ้นกลุ่มนี้
ค่ะ
ครับ
เหตุผลก็เพราะว่าหุ้นกลุ่มนี้มันจะไม่ล้มหายตายจากไปแน่นอน
อืม
นะครับเพราะว่าอาจจะขายสินค้าที่จำเป็นนะครับมีขนาดใหญ่ดังนั้นโอกาสที่จะล้มละลายมีน้อยมากนะครับ
หุ้นแข็งแกร่งเนี่ยจำเป็นไหมฮะว่าจะต้องเป็นบริษัทแบบ big name ขนาดใหญ่ถ้าบริษัทเล็กแข็งแกร่งได้ไหมฮะ
ก็ส่วนใหญ่ ตามนิยามของปีเตอร์ลินช์น่าจะหมายถึงหุ้นบริษัทใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่า
ครับ
หมายถึงโอกาสล้มหายตายจากมันจะน้อยกว่านะครับ
อืม
อืมครับ
แล้วเวลาขายเนี่ยเขาก็แนะนำว่าหุ้นพวกนี้โอกาสที่จะได้กำไรเป็นเท่าเท่าตัวเนี่ยมันแทบไม่มีนะครับ
ค่ะ
ดังนั้น ขึ้นราคาขึ้นไปสัก 3-40% ก็อาจจะต้องถึงเวลาขายแล้ว
ครับ
นะครับ
แล้วประเภทต่อไป
ประเภทต่อไปอันนี้ เป็นหุ้นที่ปีเตอร์ลินช์ชอบมากนะครับก็คือหุ้นเติบโตเร็ว
ครับ ครับ
อืม
นะครับชื่อก็บอกแล้วว่าเติบโตเร็วนะครับ
ครับ
<chuckles> ค่ะ
มีผลเติบโตของผลกำไรประมาณ 20-25% ต่อปีนะครับ
ครับ
อืม
ปีเตอร์ลินช์ชอบกลุ่มนี้เพราะว่า ถ้าเกิดเขาถือไว้เนี่ยเวลาผ่านไปกำไรเพิ่มราคาหุ้นมันก็เพิ่ม
ครับ
นะครับ ก็ปีเตอร์ลินช์จะถือหุ้นในกลุ่มนี้ประมาณ 30-40% ในทั้งพอร์ต
อืม
อืม
นะครับแล้วก็หุ้นกลุ่มนี้เองที่สร้างผลตอบแทนให้เขาค่อนข้างดีนะครับจนทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
มานะครับ
มีข้อดีแล้วมันมีข้อเสียไหมฮะไอ้หุ้นกลุ่มนี้เนี่ย
แน่นอนครับว่า หุ้นเติบโตเนี่ยส่วนใหญ่เป็นหุ้นขนาดเล็ก
ครับ
ดังนั้นโอกาสล้มหายตายจากมันมีนะ
ค่ะ
ฮะ
ครับ เราดูหนึ่งว่ามันต้องเติบโตอันดับ2ก็คือเราต้องไปดูว่า งบดุลของบริษัทเนี่ยแข็งแกร่งหรือเปล่านะเพราะถ้าแข็งแกร่งเนี่ยโอกาสที่จะเติบโตก็เป็นไปได้
ครับ ฮะ
เจอวิกฤตก็ไม่ล้มหายตายจากนะครับ
อืม
ฮะ
นี่คือต้องดูว่าเติบโตแล้วก็ต้องมาดูความแข็งแกร่งของงบดุลด้วย
ค่ะ
นะครับ
คืออย่างงบดุลเนี่ยเราดูหลักๆนี่เราดูตัวไหนอะฮะ
ส่วนใหญ่ก็ดูหนี้สินต่อทุนใช่ไหมครับหนี้สินต่อทุนอย่าง
ดูหนี้สิน
ถ้าหนี้สินมากกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเกินหนึ่งเนี่ยอัตราส่วนตัวนี้เกินหนึ่งก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่แล้วล่ะ
ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทเล็กแล้วมีหนี้ค่อนข้างมากเนี่ยอันนี้ต้องพึงระวัง
ใช่ ต้องพึงระวังเลยครับ
ครับ
ครับ แล้วก็
อืม
ตอนซื้อเนี่ย
ครับ
เขาจะดูอัตราส่วน PEG
ครับ
หรือว่า PE หารด้วยอัตราการเติบโตของหุ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ถ้าค่านี้ต่ำกว่า1เมื่อไหร่นั่นคือหุ้นตัวนี้ ถูกราคาถูกให้ซื้อได้นะครับ แต่เวลาขายเนี่ยเขาก็จะดูอัตราส่วนตัวนี้ฮะถ้ามันเกิน1เมื่อไหร่นั่นหมายถึงว่าบริษัทมี PE สูงกว่าอัตราการเติบโตนะครับเขาก็จะขายไปนะครับพูดง่ายๆก็คือ
ครับ อืม
หยุดโตเมื่อไหร่ก็ขาย
อื
G ที่เขาใช้เนี่ยเขาเป็น
ม
G แบบไหน G ย้อนหลัง G ข้างหน้า G กี่ปีฮะ
ก็คงต้องดูตัวเลข ที่ผ่านมาประกอบด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ คาดการณ์ในอนาคตข้างหน้านะครับว่า
อืม
เอ๊ะมันยังเติบโตได้ต่อเนื่องเหมือนมันที่เคยทำได้ในอดีตหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
นะครับ
คือหุ้นพวกนี้เนี่ยคือ G เนี่ยเราต้องมองย้อนหลังปะต้องมองย้อนหลังด้วยใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับแน่นอนครับเพราะว่าอย่าลืมนะฮะ
อืม
มันทุกอย่างอ่ะมันตัวเลขอ่ะมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังใช่ไหม
ครับ
ที่มันโตได้อย่างนั้นเพราะว่ามันปิดปัจจัยคุณภาพบางอย่างใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องดูว่าไอ้ปัจจัยตัวนี้มันยังต่อเนื่องหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
อืมครับ
ตอนนี้เรามีเห็นมีหุ้นอุ้ยอ้ายหุ้นแข็งแกร่งแล้วก็
ครับ
ครับ
หุ้นโตเร็วประเภทต่อไปล่ะคะ
ครับผม หุ้นวัฏจักร
อืม
อืม
หุ้นกลุ่มนี้ โดยธรรมชาติของมันนะฮะมันจะมีบางช่วงที่ทำกำไรได้ค่อนข้างดีมากแล้วก็มีบางช่วงที่ซบเซาสุดๆนะฮะ แล้วก็ซบเซาได้ไม่นานมันก็จะกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ซบเซาเป็นซิกแซกไปเรื่อยนะฮะ
อืม ค่ะ
เรา
ยกตัวอย่างได้ไหมฮะว่าเป็นธุรกิจประเภทไหนฮะ
ถ้าที่เป็นที่อเมริกานะฮะก็เป็นพวกผลิตสินค้าโภคภัณฑ์นะครับพวกยานยนต์เหล็กพลังงานถ่านหิน
อืม
อืม
อย่างประเภทนี้ฮะครับ
ครับผม
แต่หุ้นกลุ่มนี้อาจจะยากนิดนึงนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใช่คนที่อยู่ในวงการจริงๆอ่ะกว่าข้อมูลจะถึงเราบางทีบางครั้งราคาหุ้นก็ไปแล้วนะฮะดังนั้น
ครับ
<laughs>
คนที่อยู่ในอุตสาหกรรม
ค่ะ
พลังงานถ่านหินเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะได้เปรียบเรา
อืม
อืม
นะครับแต่หุ้นพวกนี้ถ้าเกิดเราคาดการณ์ถูกนะครับซื้อตอนเริ่มต้นวัฏจักรขายตอนที่
ค่ะ
ทุกอย่างมันสดใสเนี่ยจะทำกำไรได้ดีมาก
อืม อืม
อืม
นะครับผม
ต้องใกล้ชิดข้อมูลแล้วก็ศึกษาข้อมูลดีๆนะคะสำหรับหุ้นกลุ่มนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ
ประเภทต่อไปล่ะคะพี่โจ
ลำดับที่5นะฮะเป็นหุ้นฟื้นตัว
ค่ะ อืม
นะหุ้นฟื้นตัวเนี่ยเป็นหุ้นที่เขาประสบปัญหาบางอย่าง
ค่ะ
นะทำให้ อาจจะถึงกับเกือบล้มละลายนะฮะอาจจะเป็นเรื่องการบริหารงานที่ผิดพลาด
ค่ะ
ครับ
นะครับอาจจะเป็นเรื่องคดีความอาจจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุนะครับทำให้กิจการเนี่ยเจอวิกฤตแทบจะล้มละลายเลย
ค่ะ
ครับ
ฮะ โอกาสซื้อนะครับปีเตอร์ลินบอกว่าห้ามไปซื้อตอนที่เกิดวิกฤตนะครับ
อืม
อืม
แต่ให้ซื้อเมื่อแน่ใจว่าบริษัทนี้ผ่านวิกฤตแล้ว
จบแล้ว
อื
จบแล้วนะครับ
ม
แล้วเวลาขายนี่ก็คือขายหลังจากที่คนรับรู้ว่าหุ้นตัวนี้มันฟื้นตัวแล้ว
ค่ะ
อืมครับผม
นะครับ
อืมอันนี้เป็นหุ้น turnaround นะคะหุ้นฟื้นตัว
ถูกต้องครับ อันดับสุดท้ายท้ายสุดก็คือหุ้นที่มีสินทรัพย์เยอะ
สุดท้าย
ค่ะ
นะครับ
ครับ
คุณจ๋าครับบางบริษัทเนี่ย มีสินทรัพย์ซ่อนอยู่ในงบดุลโดยที่นักลงทุนทั่วไปไม่รู้ใช่ไหมฮะอย่างที่ดินเงี้ยซื้อมา30ปีที่แล้วไร่ละ
อืม
3-4 หมื่นบาทใช่ไหมปัจจุบันไร่ละ
ค่ะ
3-4 ล้าน 3-40 ล้านใช่ไหมฮะถ้าตีมูลค่าปัจจุบันนี่จะเยอะมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับแต่หุ้นกลุ่มนี้มีข้อจำกัดเรื่อง ระยะกรอบเวลาที่บริษัทจะขายสินทรัพย์เหล่านี้ออกไปเราอาจจะคาดการณ์ไม่ได้นะครับ
อืม
อาจจะต้องขึ้นอยู่กับผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับว่าเมื่อไหร่เขาจะขาย นะครับออกไป
เมื่อตลาดรับรู้มูลค่าตรงนี้เมื่อไหร่ราคาหุ้นจะสะท้อนไปเมื่อนั้นประมาณนั้นไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับผม อืมนี่
ก็เป็นหุ้น6แบบนะครับ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมต้องบอกว่าเบรกนี้ได้รู้ถึงการเลือกหุ้นแบบปีเตอร์ลินช์นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเบรกสุดท้ายของ
ครับ
VI สายดำนะคะจะกลับมาดูถึงเรื่องของความล้มเหลวกันบ้างเพราะว่าต้องบอกว่าปีเตอร์ลินช์เป็นนักลงทุนที่ได้รับการยอมรับว่าประสบความสำเร็จแล้วเรื่องของความล้มเหลวล่ะเกิดขึ้นกับปีเตอร์ลินช์หรือเปล่าติดตามพร้อมกันช่วงหน้า
ใช่ครับ
VI สายดำค่ะ
รู้จักสไตล์การลงทุนในแบบปีเตอร์ลินช์กับพี่โจในหุ้นทั้ง 6 ประเภทกันไปแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนนักลงทุน เพื่อการลงทุนที่เหมาะกับสไตล์ของแต่ละคนนะครับ
กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายนะคะ VI สายดำค่ะต้องบอกว่าวันนี้ได้สาระรวมไปถึงเจาะลึกการลงทุนแบบปีเตอร์ลินช์แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ
ใช่ครับผมแต่มีจุดหนึ่งที่ คิดว่าเป็นเรื่องที่นักลงทุนทั่วไปน่าจะสนใจ
อืม
เขาบอกว่าปีเตอร์ลินช์เนี่ย ถือหุ้นเยอะมากประมาณ1,500ตัว
อืมใช่แล้ว
มีหลายคนบอกว่าไม่มีหุ้นตัวไหนเลยที่ปีเตอร์ลินช์ไม่ชอบชอบทุกตัว
คงต้องไปถามพี่โจกันต่อนะคะสำหรับเรื่องนี้
ฮะ ครับ ครับ
ถามพี่โจเลยนะคะว่าถ้าสมมตินักลงทุนที่สนใจจะเลือกลงทุนสไตล์ปีเตอร์ลินช์ควรที่จะถือหุ้นเป็นแบบร้อยๆพันๆตัวเหมือนปีเตอร์ลินช์ด้วยหรือเปล่าคะ
1,500 ตัวดีไหมฮะ
คือจริงๆมันคงเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าตลาดหุ้นในเมืองไทย หุ้น
600กว่าตัว
มีแค่ประมาณ 500-600 ตัวนะฮะจริงเราต้องดูว่าสาเหตุทำไมปีเตอร์ลินถึงต้องถือหุ้นมากอย่างนี้นะฮะ
<laughs> ฮะ
ค่ะ
สาเหตุก็เพราะว่ากองทุนของปีเตอร์ลินช์ได้รับความนิยมมากนะฮะตอนที่เขาเริ่มทำบริหารกองทุนใหม่ๆมีเงินอยู่แค่20ล้านเหรียญนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนที่เขาเกษียณเนี่ยมีเงิน 14,000 ล้านเหรียญนะฮะเยอะมาก
อืม
ครับ
นี่คือเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เขาเนี่ยจะต้องหาหุ้นเยอะๆเพราะว่าเงินมันเยอะขึ้นทุกปีใช่ไหมก็ต้องหาหุ้นขึ้น
อืม อืม
ครับ
มากๆให้เยอะที่สุดนะครับ
ครับ
เหมือนเป็นการกระจายความเสี่ยงลงหลายๆตัวอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะพี่ Jo
ไม่เชิงครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่า ถ้าเกิดหาหุ้นไม่ได้เงินเหล่านี้ก็ไม่รู้จะลงทุนอะไรฮะ
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วอย่างนักลงทุนรายย่อยอย่างเราเนี่ย
อ๋อ
ควร
เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้นเลยฮะเขา
ฮะควรจะถือสักกี่ตัวดีฮะ
ปีเตอร์ ลินก็พูดนะฮะบอกว่า สำหรับรายย่อยทั่วๆไปเนี่ยแนะนำให้ถือหุ้นประมาณ 6-8 ตัวแค่นั้นเอง
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าเราไม่มีข้อจำกัดที่จะต้องมีเงินเยอะแยะมากมายต้องบริหาร
ครับ
นะครับ
6 ถึง
ครับ
8ตัวก็ประสบความสำเร็จได้
ก็พอแล้วฮะก็เท่ากับว่า100ตัวเนี่ยเราก็คัดมา1ตัวใช่ไหมอย่าง600เนี่ยเราก็คัดมา
ครับ ครับ
ก็ได้6ตัว
ครับ
อืม
1 ใน 100นี่ก็น่าจะเป็นบริษัทที่ดีแล้วล่ะ
ครับผมโอเคคราวนี้ถึงคำถามที่เรียกได้ว่าสำคัญมากครับพี่ Jo
ครับ
คือ ทำไมปีเตอร์ลินช์ถึงเกษียณเร็วมากนะคือทำงานประมาณสัก10กว่าปีเกษียณละมันเกิดอะไรขึ้นครับ เขาตระหนักอะไร
คือจริงๆผมเดาว่านะส่วนหนึ่ง เขาเป็นเหยื่อความสำเร็จของตัวเขาเอง
ครับ
นะครับ อย่างที่บอกด้วยความที่ว่าเขาบริหารกองทุนได้ดีมากๆนะครับ ทำผลตอบแทนได้ 29% ทบต้น 13 ปีนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเงินที่ นักลงทุนเอาเงินมาให้เขาลงทุนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกปี
อืม
ครับ
พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันไม่ไหวไงฮะ
ฮะ
เขาต้องหาหุ้นโอ้ทำงาน7วันนะฮะ
ครับ
ไม่มีเวลาที่จะไปเที่ยวกับลูกเมียนะฮะ
ครับ
การออกกำลังกายอย่างเดียวก็คือการขัดฟันนะครับอันนี้เขาเขียนไว้นะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งสุดท้ายมันก็ไม่ไหวนะฮะเขาก็ต้องลาออกตอนที่อายุยังน้อยๆ
อืม แล้ว แล้วทำไมเขาถึงไม่ให้ลูกน้องทำเองให้ลูกน้องหาข้อมูลมาให้สั่งอย่างเดียวอย่างเงี้ย
คือผมเข้าใจว่าคือเขาอาจจะมันคงไม่เหมือนทำเองนะฮะ
อืม
อืมครับ
จริงๆเขาก็มีนักผู้ช่วยวิเคราะห์นะฮะ2คน
ครับ
นะครับ คอยหาข้อมูลให้เขานะครับ
อืม
เพราะตอนที่เขาออกเนี่ย เจ้านายก็เสนอให้เขาไปบริหารกองทุนที่เล็กลงนะแต่เขาก็ตัดสินใจไม่เอาเพราะเขารู้ว่าสุดท้ายเขาก็
ครับ
กลับมาทำงานหนักเหมือนเดิมนะฮะ
อืมครับ ทีนี้แนวทางการลงทุนแบบปีเตอร์ลินเนี่ยคือพี่ Jo คิดว่าใช้ในเมืองไทยเนี่ยจะ success ไหมฮะ หรือใช้ได้เฉพาะในอเมริกาเท่านั้น
อันนี้ตอบแบบมั่นใจเลยว่าใช้ได้แน่นอน
ครับ
นะครับเพราะว่ามนุษย์เหมือนกันทั้งโลกนะฮะ
ครับ
ข้อเด่นของปีเตอร์ลินช์เนี่ยในหนังสือ One Up ที่เขาเขียนเนี่ยเขาแบ่งหุ้นเป็น6ประเภทนะฮะ
ค่ะ
ครับ
วิธีการที่ เราจะลงทุนตามก็ง่ายที่สุดก็คือ หุ้นที่เราจะลงทุนเนี่ยเราก็แยกเป็นประเภทตามที่ ปีเตอร์ลินช์แนะนำนะครับแล้วก็ลงทุนซื้อขายตามที่เขาบอก
ครับ ครับ
ก็ไม่ยาก
ครับ
นะครับ แล้วก็คำสอนของเขา บางคำบางประโยคเนี่ยก็ถือว่าเป็นวรรคทองในการลงทุนนะ
อืม
อย่างคำว่าเด็ดดอกไม้รดน้ำวัชพืช
อืม อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะเด็ดดอกไม้เนี่ย คนที่ ถือหุ้นนะครับ ขึ้นไปช่อง2ช่องเปอร์เซ็นต์2%ขายละ
อืม
เอากำไรเข้ากระเป๋านะฮะ
ค่ะ
ในขณะที่ตรงข้ามนะครับขาดทุนฮะไม่ยอมขาย
ครับ
ฮะดื้อนะฮะไม่ยอม
ครับ
ตัดใจไม่ได้
ขายเพราะตัดใจไม่ได้คิดว่าสักวันหนึ่งราคาหุ้นมันต้องกลับขึ้นไปแต่
ครับ
ค่ะ
ครับ
หุ้นบางครั้งนะครับมันลงมันก็ลงต่อเนื่องอาจจะหลายปี
อืม
ครับ
นะฮะทำให้เราเสียโอกาสไปนะฮะ
ครับ
ปีเตอร์ลินช์เขาเปรียบเทียบว่าเนี่ยคือการเด็ดดอกไม้รดน้ำวัชพืชนะครับจริงๆถ้าเกิดเราจะให้ประสบความสำเร็จเราควรจะทำในทางตรงกันข้ามนะครับหุ้นที่มีกำไรควรจะ
อืม
let profit run ก็คือปล่อยให้มันขึ้นไปนะครับในขณะที่ตัวที่ขาดทุนเนี่ยพยายามตัดขายให้เร็วที่สุด
ครับ
นะครับเหมือนวัชพืชเนี่ยขึ้นเมื่อไหร่ก็ถอนทิ้งนะฮะ
ค่ะ
อืม
ดอกไม้นี่ก็ปล่อยให้เติบโต
อื
นะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นวันนี้พี่โจฟันธงครับว่า
ม อืม
ใช้ได้แน่นอน
ใช้ได้แน่นอนนะคะท่านผู้ชมขีดเส้นใต้2เส้นใช้ได้แน่นอนนะคะการลงทุนแบบปีเตอร์ลินช์สำหรับเมืองไทยนะคะวันนี้ต้องบอกว่าครบรสได้สาระความรู้และก็เป็นการถ่ายทอดมุมมองการลงทุนของปีเตอร์ลินช์จากมุมมองของปีเตอร์ลินช์เมืองไทย
ครับผม ครับ เมืองไทยอือหือ
ที่ฉายภาพออกมาได้แบบชัดเจนสุดๆไปเลยนะคะต้องขอขอบพระคุณพี่โจด้วยค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะสัปดาห์หน้านะคะ VI สายดำจะพาไปเจาะลึกการลงทุนแบบเน้นคุณค่ากับ VI ท่านไหนอย่าพลาดสำหรับการติดตามนะคะวันนี้จ๋าคุณอุ้ยและพี่โจนะคะลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โจรับรองเลยครับว่าการลงทุนสไตล์ปีเตอร์ลินช์สามารถใช้ได้กับตลาดหุ้นในประเทศไทยอย่างแน่นอน ตามหลักการเลยนะครับท่านผู้ชม หุ้นตัวไหนมีกำไรก็ปล่อยให้ขึ้นไป ในขณะหุ้นที่ขาดทุนต้องตัดขายให้เร็วที่สุดครับ